ครับวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ได้ออกไปไหนช่วงนี้ อยู่กับบ้านนะครับเลี้ยงหลานอยู่กับภรรยา ภรรยากำลังทำกับข้าวอยู่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตากผ้าผ้าก็ยังไม่แห้ง นี่หน้าบ้าน ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้จะไปไหน ภรรยากำลังทำกับข้าวอยู่ เดี๋ยวจะเข้าไปดูภรรยาทำอะไรให้กิน ไงลูกมุรินเลี้ยงหลาน อยู่กับภรรยาและหลานสาวมุริน อยู่กับคุณตาเราอยู่ด้วยกัน3 คน ไปดูคุณยายสิ คุณยายกำลังเตรียมที่จะทำกับข้าวเดี๋ยวจะเข้ามาดูว่าทำอะไรมั่งวันนี้แกงอะไร
นี่ทำข้าวคลุกกะปิค่ะ
จ้ะเดี๋ยวพร้อมแล้วบอกนะจะเข้าไปดูซิขั้นตอน
มาดูขั้นตอนไหมการเตรียม
เสร็จหรือยังจะเข้าไปดูขั้นตอนแล้ว
ยังไม่เสร็จแต่
เป็นวัสดุอุปกรณ์มี
นี่ค่ะมีหอม
หอมมีกุ้ง
มีพริกแต่ว่าเรายังไม่ได้
มีหมู มีพริก
ยังไม่ได้หั่นอันนี้คือเริ่มหั่นแล้ว
มีถั่ว
อันนี้ก็คือไข่
เมนูอะไรวันนี้
ข้าวคลุกกะปิ
ข้าวคลุกกะปินี่ไข่แล้วเราก็จะหั่น
หั่นฝอย
ฝนครึมๆอยู่กัน3 คนตายายหลานเราก็มาทำกับข้าวอร่อยๆกินกันนะครับ นี่บรรยากาศในครัวเราไม่ได้ถ่ายในครัวของเรานานแล้ว นะครับบรรยากาศในครัว นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำ
ตอนนี้แม่บ้านเตรียมนี้ก่อน
ตอนนี้กำลังตัดเตรียมอุปกรณ์
เพราะมันหลายขั้นตอน
โอเคครับ สามารถพิเศษของหลานสาว นี่เป็นลูกกง หลานสาวจะปีนขึ้นไปแล้ว เผลอไม่ได้เลย ความสามารถพิเศษของเด็กขวบ 2 เดือน 3 เดือน นี่ดูเขาปีนดูเขาปีนเขาปีนขึ้นไปเองนะครับนี่ มุรินเธอนี่สุดยอด บางวันปีนไว้ยันนู่นเลยเผลอไม่ได้ นี่ดูเธอดูเธอ ดูเธอดูเธอ ทำไมบ้านเราต้องกั้นดูเธอความสามารถพิเศษของเธอนี่ งี้ประจำดูเธอนี่กั้นครัว อันนี้ทางขึ้นบ้าน ความสามารถพิเศษของเธอนี่
เครื่องเอาไว้เดี๋ยวจัดลงถาดก็จะสวยงาม
นี่ข้าวคลุกกะปิครับอันนี้เครื่องนะฮะ แตงมะม่วงถั่ว
เครื่องที่เราเตรียมไว้
แล้วก็ หอม หมูกระเทียมอันนี้ เขาเรียก
ไข่
กุนเชียงและไข่ พริก เป็น สูตรเด็ดของคุณกรภัทร์ ข้าวคลุกกะปินะครับอยู่กัน3คน ตา ยายหลาน บรรยากาศครึ้มๆอันนี้เครื่องไมโครเวฟซื้อมาประมาณ2 เดือนแล้ว นะครับเราก็มาทำกับข้าวอร่อยอร่อยกินกัน
ข้าวเสร็จแล้ว ข้าวเสร็จแล้ว
ขออนุญาต รับประทานข้าวคลุกกะปิฝีมือคุณกรภัทร์ก่อนนะครับ โอเคครับ อยู่กัน2 คน3 คนหลานอีกคนหนึ่ง
สามคนนู่นนู่นนู่นโฟกัสที่
ตอนนี้กำลัง จัด นะฮะใส่เครื่องหลายอย่างข้าวคลุกกะปิฝีมือคุณกรภัทร์นะครับ
จัดให้สามี
จัดให้สามีนะครับ รับรองรสชาติแซ่บเวอร์ หันมาดูหลานสาวกันหลานสาว สนุกกับเสียงเพลงอยู่ฮะ อยู่กัน3 คน เสร็จแล้วข้าวคลุกกะปิฝีมือคุณกรภัทร์ แซ่บเวอร์